สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับวันนี้เราจะพามาดูบอนสีนะครับเป็นบอนสีที่เรานะครับตั้งชื่อแล้วนะครับแล้วก็ได้จดทะเบียนขึ้นมานะครับต้นนี้น้องมีชื่อว่าพลอยบดินทร์โอ้โหตอนนี้พลอยบดินทร์นะครับนี่ถ้าเป็นต้นที่เขาไซส์ใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่เป็นใบกลมใหญ่มากเลยนะครับกลมๆใหญ่ๆนะครับและนี่ก็เป็นลูกๆของเขานะครับนี่สวยงามมากเลยนะครับนี่เป็นชุดแรกๆเลยนะครับที่เราจะได้มีโอกาสแบ่งปัน เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับใครนะครับที่รอบอนใบกลมใหญ่ๆนะครับโอ้โหต้องต้นนี้เลยนะครับพลอยบดินทร์นะครับถ้าสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามราคาที่เพจสวนคุณกวางได้เลยนะครับเราก็จะมีแบ่งปันให้กับสมาชิก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับในราคาที่เรียกว่า จับต้องกันได้เลยทีเดียวนะครับก็ อย่างที่บอกครับใครอยากได้พลอยบดินทร์นี่ครับนี่คือเป็นต้นแม่ของเขานะครับทักเข้ามาสอบถามราคาได้นะครับก็ยังอยู่ในที่หลักร้อยอยู่แม้จะเป็นไม้มีดแรกนะครับตอนนี้ก็ราคาไม่แพงครับบอนสีสวยงามมากนี่ครับนี่ก็เป็นชุด พี่ๆของเขาที่เราแยกหน่อออกมานะครับนี่ก็กำลังจะเบ่งบานนะครับแตกสาขากิ่งก้านใบออกมานี่เห็นไหมครับนี่ก็เป็นนพเก้านะครับเราแบ่งนพเก้าอยู่ต้นใหญ่มากเลยนะครับนพเก้าสวยมากเลยนะครับก็ผมคิดว่าผมจะเอานพเก้าเก็บไว้แบบว่าให้เป็นเป็นเป็นดงนพเก้าเลยนะครับเพราะว่าเป็นบอนแรปีหกสี่ที่ค่อนข้าง สวยงามมากๆแต่ถ้าใครอยากได้นะครับเดี๋ยวผมแบ่งให้ไซส์ใหญ่อย่างนี้เลยนะครับนพเก้าโอ้โห ดูสีสิครับสวยจริงๆนะครับถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผมแบ่งพิเศษให้เลยนะครับสามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับนี่ราคาแบบนี้นี่ปีที่แล้วไม่ได้นะครับนพเก้านี่มีเป็นราคาเป็นหลักพันกันเลยทีเดียวนะครับก็บอนสีช่วงนี้กำลังจับต้องได้แล้วก็สวยงามมากๆนะครับกับ หน้าหนาวที่ไม่หนาวมากนะครับก็เป็นร้อนๆอยู่นะครับจังหวัดผมก็เป็นร้อนๆอยู่นะครับนี่เป็นลูกไม้เห็นไหมครับต้นนี้เป็นลูกราชาวดีแต่ใบเขาไม่กลมนะครับต้นนี้ต้นนี้สวยมากๆเลยนะครับต้นหนึ่งมีอยู่ประมาณสัก ในในกระถางนี้มีอยู่ประมาณสองต้นนะครับก็ใครอยากได้นะครับนี้ต้นนี้เลยนะครับเนี่ยสวยมากติดด่างด้วยประคาบนิดๆนะฮะ เดี๋ยวผมแบ่งให้พิเศษนี่แอบขายแอบขายคุณกวางไม่อยู่นะครับก็ ใครอยากได้สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามราคาได้นะครับสำหรับลูกไม้ด่างประคาบเบาๆนะครับนี่ราคาก็ไม่แพงแน่นอนนะครับส่วนบอนสีที่จะแนะนำให้ เอฟ ซี สวนคุณกวางได้รู้จักกันนะครับต้นนี้ นะครับมีนามว่าปิ่นปทุมนะครับนี่ปิ่นปทุมจริงๆเดี๋ยวเขาจะป้ายเขียวนะครับแต่ สาวๆปิ่นปทุมเหล่านี้นะครับ ก็ยัง baby อยู่ไม่ baby แล้วนะฮะเลย baby มาแล้วเนี่ยก็จะมีป้ายนิดๆแต่จริงปิ่นปทุมจะเป็นบอนที่มีป้ายเขียวนะครับนี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเขาจะป้ายตอนไหนแต่ถ้าใครอยากได้ ปิ่นปทุมนะครับโอ้โห ราคาพิเศษนะครับสำหรับ เอฟ ซี สวนคุณกวางปิ่นปทุมนี่เป็นบอนใบไผ่สวยมากนะครับผมแบ่งให้พิเศษเลยนะครับหนึ่งร้อยรวมส่งสวยมากนะครับใครสนใจถูกมากๆนะครับแล้วก็เป็นบอนเอ่อเป็นออกเป็นใบไผ่ที่สวยมากๆเลยนะครับปิ่นปทุมนะครับแต่ว่าน้องยังไม่ป้ายนะครับผมให้พิเศษหนึ่งร้อยส่งฟรีด้วยนะครับถ้าใครอยากได้ก็ทักกันเข้ามาเลยโอ้โหแดงจึ้งสวยมากเลยนะครับเป็นบอนมีชื่อนะครับไม่ใช่ลูกไม้นะครับนี่ปิ่นปทุมของเรานะครับใครสนใจทักเข้ามาที่สวนคุณกวางได้เลยนะครับหรือแอดมาที่ ไอ ดี ไลน์ต้นทีสมายนะครับก็สามารถเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับตอนนี้บอนสีก็กำลังสวยๆอยู่แต่ถ้าใครอยากได้นี่ครับต้นนี้ผมได้มาในนามบอนเก่าเนาะแต่เป็นก้านดำสาย dark dark สวยมากจริงๆเขาใบใหญ่กว่านี้นะครับเขาใบเขาจะใหญ่มากๆเลยนะครับใหญ่ก็เท่าๆกับพลอยบดินทร์เลยใครอยากได้ต้นนี้ผมพิเศษให้เลยนะครับนาทีทอง เท่านั้นนะครับนาทีทองจริงๆต้นนี้ต้นใหญ่มากนะครับ สามร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับโอ้โหดูใบเขาสิ กระดูกดำด้วยนะครับก้านดำด้วยนะครับก็พิเศษให้นะครับสำหรับ เอฟ ซี สวนคุณกวางต้นนี้เลี้ยงนอกตู้นะครับไม่ใช่บอนในตู้นะครับบอนบอนชุดนี้เป็นบอนนอกตู้ทั้งหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมครับก็จะเป็น บอนสี หลากหลายสายพันธุ์ที่เราแยกออกมานี่อันนี้เป็นสาวนครชัยศรีนะครับอันนี้เราผ่าแล้วเขาทิ้งใบไปแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาสวยนะครับนี่ก็เป็นหนุมานอมพระพรานะครับนี่ สีบุรีรัมย์โอ้โหบอนเก่ายิ่งโตยิ่งสวยครับสีบุรีรัมย์ ลูกไม้นะครับหลากหลายสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับสำหรับ อี พี นี้เราก็ลากันไปด้วยบอนสีสวยๆนะครับกับสวนคุณกวางนะครับตู้นี้เป็นตู้นอกตู้ที่เรามาให้ชมกันใน วันสบายๆในยามเช้าก่อนเที่ยงก่อนบ่ายนะครับจิบกาแฟเบาๆกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับช่วงนี้นะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกับสวนคุณกวาง Channel เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเพื่อที่เราจะมีต้นไม้สวยๆให้ทุกคนได้ชมกันในแต่ละ อี พี นะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่อยู่เป็นเพื่อนกับสวนคุณกวาง Channel มาโดยตลอดสำหรับ อี พี นี้ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ